ตอนนี้เนี่ย ทั้งภูมิใจไทยแล้วก็เพื่อไทยเนี่ย ถ้าเกิดไม่มี เสียงพรรคประชาชนจะไม่มีใครตั้งรัฐบาลได้ หมายถึงว่า คือนายกเนี่ยจะต้องมีเสียง โหวตสนับสนุน อย่างน้อย247เสียงจากเสียงของสสที่มีอยู่ทั้งสภา 492 คือตอนนี้ ถ้าไม่นับพรรค ประชาชนซึ่งเขามี143เนี่ย ทั้ง ภูมิใจไทยและเพื่อไทยเสียงไม่ถึง แต่ล่าสุดเนี่ย เห็นบอกว่า ทางพรรคภูมิใจไทยดูด จากฝั่งเพื่อไทยไปได้ เยอะพอสมควรนะ อย่างเช่น อันนี้ชัดเจนตั้งแต่วันแรกแล้วพรรคกล้าธรรม ของคุณธรรมนัส แล้วก็คุณนฤมลภิญโญสินวัฒน์ก็ประกาศชัดเจนเขามี25เสียงเนี่ย ไปอยู่กับฝั่งภูมิใจไทยเรียบร้อยแล้ว แล้วก็สุชาติชมกลิ่นนะซึ่งเป็นมุ้งในพรรครวมไทยสร้างชาติยกพวก18คนไปอยู่ฝั่งนี้แล้วอีกอันหนึ่งก็คือมีรายงานล่าสุดนะว่ามีงูเห่าพรรคประชาธิปัตย์ประมาณ4คนเนี่ยย้ายไปอยู่กับภูมิใจไทยแล้วฝั่งนั้นนะ แล้วมีงูเห่าเพื่อไทยตัวเลขตอนนี้เห็นบอกว่าประมาณ5คนแต่อาจจะเปลี่ยนแปลงได้นะ ที่ไปอยู่กับภูมิใจไทยแต่ว่ารวมยังไงเนี่ยภูมิใจไทยก็ยังไม่ถึงตอนนี้ภูมิใจไทยบวกลบคูณหารแล้วเนี่ยเขามีทั้งหมด144เสียงส่วนเพื่อไทยจากเดิมที่มี253เนี่ยตอนนี้เหลือ206แต่ ก็ยังไม่ถึง247เสียงมันต้องได้เสียงจากพรรคประชาชนไปด้วยข้อเสนอของพรรคประชาชนมันก็มีทั้งหมด3ข้อเป็นเงื่อนไขขั้นต่ำก็คือยุบสภาภายใน4เดือนให้มีการเลือกตั้งใหม่จัดให้มีประชามติเรื่องจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่โดยสภาร่างรัฐธรรมนูญที่มาจากการเลือกตั้ง แล้วพรรคประชาชนจะไปเป็นฝ่ายค้านเต็มตัวเพื่อเป็นกลไกควบคุมการรักษาสัญญามีคนถามว่าเอา แล้วทำงี้ได้เหรอได้นะคือ เสียงจากพรรคประชาชนไม่
You can see that the Constitutional Court
ว่าจะเป็นทางไหนเนี่ยไม่ว่าจะไปทาง
has
ฝั่งเพื่อไทย
ousted the Prime Minister and also ousted
หรือพรรคภูมิใจไทยเนี่ย ไปเพื่อ
the
ให้มีเสียงครบ ในการยกมือ
ex-executive of the Move Forward Party,
เลือก นายกรัฐมนตรีซึ่งต้องใช้
and we call it like a judicial
247 เสียง
coup.
หลังจากนั้นเนี่ย
The power that not accountable to the people
ก็ถือว่าภารกิจของพรรคประชาชนจบ
overrule the executive branch and the legislative.
แล้วเขาก็จะ มาเป็นฝ่าย ค้าน